สวัสดีค่ะ วันนี้หอมพามาทำผัดหน่อไม้ใส่ลิ้นวัวด้วยค่ะ ใส่ลิ้นวัว นี่ลิ้นวัวที่หอมได้ต้มเสร็จแล้วนะคะ พริกกับกระเทียม ใบมะกรูด หน่อไม้ที่ต้มเสร็จแล้ว อันนี้ซอสฝาเขียว รสดีน้ำตาล แต่น้ำตาลหอมจะใช้น้ำตาลอ้อยนะคะ ใส่แต่รสดี น้ำซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็น้ำตาลน้ำอ้อยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ น้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำมันร้อนแล้ว ใส่พริกเลย เอายังไม่ร้อน นึกว่าร้อนแล้ว หอมใช้น้ำมันใน น้ำมันหมูนะคะ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนแล้วค่อยมาดูกัน น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวผัดกระเทียมกับพริกให้หอมก่อน หอมก็จะใส่ นี่ ลิ้นวัวนะคะ ลิ้นวัวจะเยอะหน่อยไม่เป็นไรใส่ซอสหอยเลยปรุงตามใจชอบนะคะ โอ้ย ขอโทษค่ะ น้ำตาล น้ำอ้อย ใส่ลงไป ซอสฝาเขียว รสดี หน่อไม้ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ หอมใส่ใบมะกรูดโรยหน้า ทั้งไทยทั้งลาวเปลี่ยนปนกันเลยค่ะ ไม่มีน้ำ กับข้าวพอดี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ผัดหน่อไม้ ผัดหน่อไม้ใส่ลิ้นวัวนะคะ มาค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดหน่อไม้ใส่ลิ้นวัวเด้อค่ะ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ แซ่บๆ เด้อค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ สู่ผู้สู่คน กินนำกันแซ่บๆ พูนจานเลย เฮ็ดกินผู้เดียวเด้อ แฟนบ่กินนำเด้อค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่ลิ้นวัวด้วยค่ะ